เขาเป็นอะไรนี่ ฮะ ลอย ทำไมลอยคุกขี้ดินอย่างงี้ล่ะฮะ โอ้ยดู ลอย ทำไมลอยคุกขี้ดินขี้ทรายสกปรกอย่างงี้ เว้ยดู สีขาวกลายเป็นสีอะไรนี่ ฮะ ขาวดำกลายเป็นสีอะไรเว้ย โอ้ยโอ้ย ฮะ ดูสีดูนี่ สีนี่ สีขาวดำมันเป็นสีอะไรเหลว เว้ย รับเหลวหนู <laughs> รับเหลวไอ้ลอยรับเหลว คุกขี้ดินดู อยากนอนตรงไหนก็นอนมดมันจิกัดเอา มดจิกัดลอยเอ้ย ฮึ เฮ้ย ทรงผมดู ทรงผมทรงอะไรนี่ ชื่อลอย ชื่อลอย ขาลอยก็เลยเรียกจิกกะลอย แมวขาลอย